เขี้ยวหมูตัน หรือเขี้ยวหมูป่า หนึ่งในสุดยอดแห่งสรรพสัตว์ในป่าก็คือ หมูป่า อันหมูป่านั้นไม่ได้เหมือนหมูบ้าน หรือหมูฟาร์มที่เรากินกันทุกวัน หมูป่านั้นมีความดุร้าย และมีพละกำลังเต็มเปี่ยม แม้แต่เสือที่ว่าเป็นเจ้าป่า บางครั้งก็ยังต้องยอมหลีกทางให้มัน ในยามที่เลี้ยงลูกน้อย เพราะเชื่อกันว่าเป็นช่วงที่หมูป่าดุร้ายที่สุด ไม่ยอมให้สิ่งแปลกปลอมเข้าใกล้บรรดาลูกๆของมัน ชนิดตายเป็นตายไม่ว่ากัน แม้แต่นายพรานผู้ชำนาญป่า ยังยอมรับว่าการล่าหมูป่าในบางครั้งยังยากเสียยิ่งกว่าเสือเสียอีก ดีไม่ดีจะพากันเอาชีวิตไปทิ้งกลางป่าก็เป็นได้ โดยความน่ากลัวของมัน จึงทำให้ผู้มีวิชาอาคมจำนวนไม่น้อยเสาะหาชิ้นส่วนของมันมาสร้างเป็นเครื่องรางของขลังไว้ประดับบารมี โดยเขี้ยวหมูป่านั้นจะเป็นส่วนที่ต้องการกันมาก ซึ่งเมื่อทำเป็นเครื่องรางของขลังแล้ว จะมีฤทธานุภาพในด้านการป้องกันภัยและมหาอุดฟันแทงไม่เข้า นั่นเป็นเพราะหมูป่าเป็นสัตว์ที่มีหนังเหนียวมาก ปืนผาหน้าไม้ธรรมดา ใช่ว่าจะยิงมันเข้าโดยง่าย เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ชาวที่ราบสูงทั้งหลายต่างเสาะแสวงหา แม้แต่คนเมืองบางคนที่ได้ยินชื่อเสียงของท่านมาก่อน ต่างก็หากันให้วุ่น โดยเชื่อกันว่าหากพกเข้าป่า รับรองว่าไม่มีสัตว์ร้ายหน้าไหน กล้ามาทำร้ายอย่างแน่นอน เมื่อพูดถึงเขี้ยวหมูป่า ต้องพูดถึงสุดยอดแห่งเขี้ยวหมูป่า นั่นคือ เขี้ยวหมูป่าตัน ว่ากันว่านี่เป็นหนึ่งในสองสิ่งที่เป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางของขลังจากสัตว์ ซึ่งอีกอันหนึ่งคือเขี้ยวเสือกลวง จนมีคำของเกจิอาจารย์กล่าวทิ้งเอาไว้ให้สืบทอดต่อกันมาว่าเขี้ยวหมูดี ต้องเขี้ยวหมูตัน เป็นสิ่งที่หายากยิ่ง แม้ทุกวันนี้ยังปรากฏให้เห็นไม่มากเท่าไรนักบรรดา